อ่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินขนมจีนน้ำยาป่า เพื่อนทำ
แซ่บๆด้วยกันเด้อ
แซ่บๆด้วยกันเด้อ
อืม
เนี่ยผัก
อืม
มีผัก
ผัก
เยอะ
พูดใต้
มีอะไรบ้าง
แยะ
แหล่งใต้บ้านเราก็ได้
มีผักอะไรบ้าง
เออ
เออแรงใต้ดีกว่า เขาบอกเลยผักกะหล่ำปีอะไรถั่วงอก
มี มีผักกะหล่ำปลี
เออ
ถั่วงอก
อืม
อ่า แล้วก็ ถั่วฝักยาว
ใบแมงลักอืม
ใบแมงลัก
อืม
ขนมจีนน้ำยาป่า มา
อืม
กินด้วยกัน ร่อยร่อย น้ำยาป่า
คือกระบอก
อ๋อเสียงเพลงนี่ต้องตัดต่อใส่
แต่บ่ยากหรอกเบิ่งอยู่สั้นๆ โอ้แซ่บจริงๆมื้อนั้นน่ะแกงแซ่บแฮง
มีแต่สมุนไพร
ขอพี่ขอน้ำหน่อย
อุ้ยอุ้ย อืม ใส่ผักเพิ่มเติม
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
อืม
ใส่ผักมาม่า อืม
ใส่พริกเข้าไปก็ยังชั่วเผ็ดอีก
ได้ ต้องกิน
ต้องกินพริกป่นใช่
เผ็ดเผ็ด ถึง อืม
อร่อย
แม่เป้งเต้น
ใช่ไม่เป่งมดแดง
โอ้
อันนั้น ที่พี่สุเอามาให้แต่กี้น้อยๆอันนั้นตั้งแต่ลุงป่วยแต่ว่าไข่มันกินเบิดแล้วเหลือแต่โตมันนี่หลุมหนึ่งป่าแกงแซ่บที่เบิด แกงเดือดถ้วยกว่าๆมันมันเข้ากันกับเห็ดเฟืองไง
เข้าไปนี่เถอะเว้ย เฮ็ดออกไปฮะเมี่ยงการไหม
ไปใส่
เอาเนอะพร
อืมขี่รถไปซื้อเฮ็ดซื่อๆนี่
ซื้อเห็ดปวกเนาะเออไปเอื้อน
เออที่เขาขายที่ข้างทางไหม
เออเอื้อนป่า
พอยัง
สวัสดีอ่ะเริ่ม
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคลิปหน้าเจอกันใหม่
นะ อืม
อืมโอ้โหฟัง
กินให้มันเป็นตาแซ่บ
อืม
แซ่บคักจ้า
อร่อยอร่อยอร่อย
นัวปลาร้า
อืม
มันน่ะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
แม่แป้งแสดงนี่มันมันจ้ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
สุดยอด